สวัสดีค่ะ พี่นุ้ยนะคะ Nissan ป้ายแดงโปรแรง by พี่นุ้ยใจดีค่ะ วันนี้พี่นุ้ยมาพร้อมกับเจ้า NAVARA Cab SL สีดำนะคะดุดันอีกหนึ่งแบบกันนะคะ ตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะคะ คันนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้า interlock สีดำด้าน มาพร้อมกับตัวหนังสือ Navara สีแดงนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเจ้าโลโก้ Pro 4X สีส้มค่ะ ส่วนด้านหน้านะคะ เราก็จะมาพร้อมกับครอบไฟหน้าสีดำนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ LED คู่หน้านะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปชมด้านข้างกันค่ะ ด้านข้างนะคะ ก็จะเห็นเลยว่าคันนี้นะคะ น้องปุ้ยนะคะ เลือกเองอยากได้แม็กขอบ 18 นะคะ ก็จะเป็นแม็กลายดอกไม้นะคะ มาพร้อมกับตัวหนังสือนาวาร่านะคะ คันนี้ขอบ 18 ค่ะ มาพร้อมกับคิ้วล้อค่ะ 6 นิ้วมีหมุดนะคะ ตัดกับแม็กยางนะคะ จะเห็นว่าพอเราใส่คิ้วล้อแล้วแม็กยางไม่ได้เกินออกจากตัวรถเลยนะคะ ให้เห็นเลยว่าไม่ได้เกินออกมาเลยนะคะ คันนี้น้องปุ้ยบอกเลยว่าขอโชว์สีรถนะคะ ไม่เน้นเรื่องสติกเกอร์นะคะ ให้โชว์สีรถเลย สีดำเลยค่ะ มาพร้อมกับฟิล์มให้คู่เซรามิกนาโนที่กันความร้อนสูงมากเลยนะคะ พร้อมกับกันสาดคู่หน้าพร้อมช่องแคป แล้วก็มาพร้อมกับเบ้ารองมือนาวาร่าค่ะ ส่วนบันไดนะคะ ก็ตัดด้วยบันไดสีดำนะคะ ทรงห้างที่ไม่ต้องตัดตัวสติกเกอร์ เพราะว่าต้องการเน้นให้รถเป็นสีดำค่ะ แต่ว่าขอสติกเกอร์ด้านท้ายนะคะ ออกแบบตัวหนังสือเป็นนาวาร่าแค่นั้นพอค่ะ ส่วนด้านท้ายก็เป็นครอบไฟท้าย สีดำด้านค่ะ มาพร้อมกับโลโก้ Nissan Pro 4X พร้อมกับกันชนท้ายสีดำค่ะ เดี๋ยวเราไปชมภายในของเจ้า Navara Cab SL คันนี้กันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เรามาพบกับภายในของเจ้า Navara Cab SL คันนี้กันเลยนะคะ คันนี้มองแล้วเหมือนดูยังไม่ได้ทำเบาะใช่ไหมคะ เปลี่ยนเบาะเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำค่ะ แต่ว่าน้องปุ้ยเน้นแค่ตรงด้ายขอบนะคะ ขอเป็นสีดำนะคะ เราสามารถเลือกสีได้นะคะ ว่าเป็นสีดำ สีแดง สีเทา หรือสีส้มนะคะ ส่วนตัวเครื่องเล่นนะคะ ก็เป็นจอ 7 นิ้วนะคะ ทัชสกรีน รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นะคะ ของแถมที่พี่นุ้ยจะให้นะคะ ก็ยังแต่งไม่ครบอีกเหมือนเดิมคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้กันรอยตรงขอบประตูนะคะ แล้วก็กล้องบันทึกหน้าหลังนะคะ ขึ้นที่จอกระจก ส่วนด้านหลังก็จะเป็นเบาะแคปนะคะ มาพร้อมกับพนักพิงนะคะเป็นหนังสีดำค่ะ แล้วก็จะมาพร้อมกับแอร์หลังด้านหลังของเจ้า Navara นะคะ ทุกๆรุ่นนะคะ จะมีแอร์หลังให้ ค่ะ ค่ะ ส่วนแคมเปญนะคะที่พี่นุ้ยนะคะจัดให้เลยนะคะสำหรับเจ้า NAVARA Cab SL นะคะ คันนี้เลยนะคะ ดาวเพียง 39,000 บาทเท่านั้นนะคะ ก็สามารถรับรถออกไปได้เลยนะคะมาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันอย่างที่เห็นเลยนะคะ รถก็ออกไปพร้อมใช้งานเลย โดยที่ไม่ต้องออกไปทำอะไรเลยนะคะ Full Option จริงๆ กับเจ้า NAVARA Cab SL สีดำคันนี้อีกหนึ่งคันค่ะ ส่วนท้ายนี้ก็ขอฝาก นะคะ เจ้า NAVARA Cab SL ราคา 609,000 ในทุกๆสีนะคะ สามารถออกแบบได้ตามสไตล์ของคุณลูกค้าเลยนะคะ ส่วนวันนี้พี่นุ้ยขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณจากใจไม่ว่าลูกค้านะคะ คุณลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนนะคะ เพียงแค่กดโทรศัพท์มาทักทายพี่นุ้ยเข้ามา แค่นั้นละค่ะ เดี๋ยวที่เหลือพี่นุ้ยจะ แนะนำนะคะว่าเราควรจะจัดไฟแนนซ์ของไฟแนนซ์ไหนนะคะ ที่เราจะผ่านง่าย เข้าเงื่อนไขของไฟแนนซ์แล้วไม่ยากเลยเหมือนคันนี้นะคะ ใช้เงินเพียงแค่ 39,000 บาทเท่านั้น เราจะได้ชุดแต่ง Full Option อย่างที่เห็นรอบคันเลยนะคะ ก็ส่วน ป้ายแดงอย่างที่เห็นไม่ได้เก็บมัดจำป้ายแดงนะคะ คุณลูกค้าทุกท่าน พี่นุ้ยกล้าพูดเลยว่า ตั้งแต่คันแรกจนถึงณวันนี้นะคะ ที่พี่นุ้ยส่งมอบรถทุกๆคัน พี่นุ้ยไม่เคยเก็บ 3,000 ไม่เคยเก็บมัดจำป้ายแดง คุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ เพราะว่าตั้งแต่ทำมาตั้งแต่ต้นก็อยากจะรักษามาตรฐานตรงนี้ไว้ก็คือขอดูแลคุณลูกค้าทุกๆท่าน นะคะ เหมือนคนในครอบครัวที่ลูกค้าหลายๆท่านก็บอกว่าสัมผัสได้นะคะ ดูแลลูกค้าทุกๆท่านนะคะ เหมือนญาตินะคะ แล้วก็ไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนนะคะ พี่นุ้ยก็เดินทางไปส่งมอบ แล้วก็ไม่เคยเก็บค่าใช้จ่าย นอกเหนือจากนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำมันค่าการเดินทางทุกอย่างเป็นการบริการค่ะ เป็นการบริการแล้วก็เป็นการขอบคุณด้วยล่ะค่ะ ที่ลูกค้าทุกๆท่านนะคะ เข้ามาในทุกช่องทางของพี่นุ้ยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือ ความไว้วางใจ ที่คุณลูกค้ามีให้นะคะ สิ่งนี้เลยนะคะ ที่พี่นุ้ยขอสัญญาว่าจะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็จะขอ ทำด้วยใจจากใจจริงๆ ที่คุณลูกค้าทุกๆท่านสัมผัสได้จริงๆ จากทุกๆครั้งที่เราไปส่งมอบกันนะคะ แล้วก็ขอฝากเจ้า NAVARA Cab SL ทุกๆคันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ